สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เฮ้
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่ดีที่สุด
สนุกที่สุด
น่ารักที่สุด
อันก็คือรายการ
ค่ะ
Meeting น้ำผุดรุ่นที่สิบแปดนะคะ
Meeting น้ำผุดรุ่นสิบแปดนะคะค่ะ เราจะไปพบกับนะคะเพื่อนๆของเราตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามมสี่และก็มห้ามหกนะคะ
อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปดูกันก่อนว่า พวกเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเล
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ย
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม
แล้วอยู่ที่นู่นกินอะไรเป็นอาหารครับ
อย่างบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอ
ก็ แล้วคุณคิดว่าจะได้กินอะไรเหรอคะ
แห้ง
ได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป
เนื้อหมู
ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น
แพนด้าค่ะหนึ่ง
อยากให้เชื่อกัน
หนึ่งปีที่ผ่านมาแพนด้าทำอะไรมาบ้างคะอยากทราบ
พยานคือฟ้าที่เฝ้า ดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที
ไปดูกันว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาไปทำอะไรมาบ้าง
อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็แบบ
ไม่เคยบอกรัก ใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย
สถานะเป็นยังไงบ้างคะ โสดอุ๊ยตาย แบบ ขอเบอร์ได้ปะ ขอเบอร์ได้ปะ
อายเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะทั้งเขินทั้งกลัวที่จะพูดไป ถ้าปล่อยคืนนี้ผ่านไปเก็บความรักไว้อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าใจตรงกันโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หาก เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอายายา อายายาก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่าง อาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่การเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่าง ยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใด ให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราว ทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ ฉันอยู่ข้างๆเสมอ อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใด ให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอเหงา ทุกทีที่เธอเหงา จะมีฉันห่วงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่าง ผูกพันด้วยรักตลอดไป
จะมีเราและได้เสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและได้ จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเราจะมีนายเพื่อนกันไม่มีไม่วัน เพื่อนกัน ได้ ตลอดไป คือเพื่อนกัน